แฟนๆ อยากให้พูดถึงอาร์เซนอลกันมาหลายสัปดาห์แล้ว เราคงจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของไอ้ปืนใหญ่มา สาม เกม และพวกเขาชนะทั้งทั้ง สาม นัดนะครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งอาร์เซนอลเองเนี่ยปีก่อนออกสตาร์ทแพ้ สาม นัด และในช่วงเวลาที่แพ้ สาม นัดเนี่ยมันมีแมตช์หนึ่งด้วยที่เละก็คือแพ้ซิตี้พอแพ้ซิตี้แล้วช่วงนั้นต้องไปเล่นในแมตช์เขาเรียกว่า FIFA Day พอจะไปเล่น FIFA Day ทุกคนมองแล้วครับว่าอาร์เซนอลกำลังจะปลดไอ้หล่อมิเกลอาร์เตต้าออกจากทีมนะครับโอ้โหนี่หงุดหงิดมากเป็นฉายาที่สร้างความหงุดหงิดให้กับคนถูกเรียกมากเลยนะครับเรียกมันรูปหล่อนะอืมอย่าอุ้ยรู้สึกเจ็บปวดนะครับมีคนเดียวที่นึกว่าตัวเองหล่อคือลีหมิงเมืองไทยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เลย BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ทีนี้ไอ้รูปหล่อปีนี้อาร์เตต้ายังอยู่ แล้วก็พาทีมกลับมาค่อยๆทอดยาวกลับมาตึ๊ดๆๆๆแล้วปีนี้ออกสตาร์ทชนะสามเกมรวด มีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับ คือความแตกต่างของอาร์เซนอลหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมนั่ง mark อยู่ในการที่อย่างที่บอกทุกท่านไปว่าผมได้ดูอาร์เซนอลแบบ เต็มข้อจริงๆก็คือเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่ได้ได้ไปบรรยายฟุตบอลแล้วก็กลับมาเวลามันพอดีกันก่อนหน้านี้เนี่ยเวลามันไม่ได้นะครับเวลามันไม่ได้เพราะว่าติดในช่วงของเวลางาน สิ่งที่มัน ชัดเจนสำหรับอาร์เซนอลตอนนี้นะครับ ที่ชัดเจนที่สุดเห็นอยู่สองข้อเท่านั้นเองนะครับหรือจะเพิ่มข้อสามไปก็ได้นะฮะเอาข้อแรกเลยก็คือ squad ครับ นั่นก็คือขนาด ขนาดของทีมเนี่ยมันมันใหญ่ขึ้น
เปลี่ยนมาหา ไว้นะครับไว้ยังงัดมา
นะครับขนาดของของทีมอาร์เซนอลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมา
มา เชซุส
วิธีการของอาร์เตต้าเนี่ย
เข้าต่อได้ รอเพื่อนเติมมาครับหนีมาหนีมาแล้วไปต่อหาว่าเชซุสไหลต่อให้
อาจจะคล้ายๆคลึงๆกับ เป๊ปนะครับในการเล่น
มาตินเน
ก็คือมีศาสตร์
แต่ซัด
ในการที่ออกบอลเร็วให้บอลแม่นนะครับแล้วผู้เล่นมีความสามารถสูงคล่องแคล่ว
การนะครับอาร์เซนอลนำ โอ้นาทีที่ห้า
แต่สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอล
โอ้โห
มีในฤดูกาลนี้ก็คือการซื้อตัวผู้เล่นเข้ามาเสริม
การบุกลูกนี้นี่ต้องชมทางเกเบรียลเชซุสครับที่
เสริมแบบ
โชว์ความพลิ้วเลยนะครับ
เรียกว่าเพิ่ม
แหวก
ครั้งนี้อาร์เซนอลซื้อตัว
แนวรับมัดครับจนกระทั่งสร้างโอกาสให้มาติเนลลี่ได้
แบบเพิ่มคุณภาพ ไม่ได้เพิ่ม
ถูกที่ถูกเวลาเลยครับมาติโนเดกากัปตันทีม
ที่ปริมาณนะครับ คือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการเพิ่มมาในเรื่องของปริมาณนะ
ล็อกของเบนไวท์ครับ แล้วเชซุส
อาจจะขาดเรื่องคุณภาพ
พลิก
แล้วก็การบ่มเข้าหากันนะครับแต่ปีนี้เนี่ยนะได้ตัวเข้ามาอย่าง
พลิกบอลร้ายกาจเลยก็แล้วสามคนน่ะเอาไม่อยู่ ก่อนที่จะหักให้มาติเนลลี่
ซินเชนโกนะครับอย่างกาเบรียลเชซุส
ซ้ายติดขาของ
แล้วก็ตัวอย่างเวียร่าเองยังไม่ได้เล่นเลยนะครับยังไม่ได้ว่ามาเป็นหลักให้ทีมเลย
นะเทรเวอร์ก่อนครับแต่ว่าไม่พ้นดาบสอง
ถือว่าเป็นการเพิ่ม
โอเดกานะครับ
เรียกว่า สมรรถภาพ ของสโมสรนะครับเพิ่มจำนวนตัวเลือกได้ดีนี่คือเรื่องของสควอตใหญ่ ในภาพกว้างที่เราเห็นนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเพิ่มเข้ามาแล้ว มันมาไม่ได้แค่ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับมันมีคุณภาพที่เพิ่มขึ้น ข้อที่สองที่เห็นชัดสุดๆเลยครับแผนของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเพียงแต่ผู้เล่นเนี่ยมันเข้าเนื้อมากขึ้นนะครับผู้เล่นตรงนี้มันเข้าเนื้อมากขึ้นเอาเป็นว่าข้อที่สองที่บอกว่าแผนของอาร์เซนอลไม่ได้เปลี่ยนไปเลยขยับนิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมขอ ยกตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยอย่าง ที่ยืนกันมันก็คือแผนนี้เลยครับเป็นแผนแบบนี้นะแผนแทบจะไม่เปลี่ยนเลย ลายแรกนะครับยืนกันในลักษณะนี้ครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผนไม่เปลี่ยนแต่วิธี เปลี่ยน อ่าแผนไม่เปลี่ยนนะครับอาร์เซนอลแต่วิธีเปลี่ยนครับวิธีของอาร์เซนอลคล้ายๆเป๊ปไหม เราลองคิดดูว่าแต่เล่นข้างเดียวก็คือซ้ายเนี่ยเพราะไหนๆก็ซื้อซินเชนโก้มาเราจะเห็นว่าการเล่นของซินเชนโก้ เวลาขึ้นแล้วเนี่ยบอลมันขึ้นไปทดตัวหนึ่งครับแล้วก็ทางนี้เนี่ยไว้ไม่ได้ขึ้นสูงมากแต่ว่าค่อยๆขยับซาลิบาแล้วก็กาเบรียลมาการเยสมาคู่กัน ขยับมายืนกันตรงนี้เป็นตัวรองหน้าที่ข้างบนตรงนี้นะครับก็คือโทมัสปาเตกับกานิชาก้าเนี่ยครับแล้วก็จะให้ซินิโก้ขึ้นไปพิงมากกว่าที่จะเลาะ นะครับแล้วตัวนี้ก็คือเป็นกาเบรียล โอเดกาด นะฮะ มาติเนลลี่ ซาก้า เราจะเห็นว่าสองมิดฟิลด์คู่ตรงนี้ เล่นปีนี้ไม่มั่วครับยังไม่มั่วก็คือทั้งกานิชาก้าแล้วก็โทมัสปาเตเมื่อทั้งสองคนนี้ปักหลักแล้วชนให้ก่อนเนี่ยคนที่จะมาต่อบอลผ่านตรงนี้มาแล้วก็กว่าจะเข้ามาเจอกับสามตัวที่หนัก และใหญ่ คือมันเป็นหลักใหญ่ห้าคนผมว่าอาร์เตต้าไม่ได้สร้างบอลที่ อยู่ข้างบนให้มันปรูดปราดเพียงอย่างเดียวนะครับสร้าง การเล่นวิธีการของของแนวรับเนี่ยเป็นชั้นแบบนี้ทีนี้ก็ต้องดูว่าถ้าจะต้องเจอกับทีมที่เล่นด้านข้างดีๆเนี่ยอาร์เซนอลจะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าเพราะเบนไวท์ไม่ใช่ แบ็คนะครับเบนไวท์เบนไวท์เนี่ยไม่ใช่ แบ็คขวาโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นทีนี้ข้อหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ว่ามันเหมือนกับมีตัวเพิ่มขึ้นมาในการรุกทางฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็พอขึ้นมาแล้วมันค้ำไว้ให้อยู่อย่างนี้ตัวหนึ่งเนี่ยทำให้มาร์ติเนลลี่นะครับ กับกาเบรียลเชซุสเนี่ยโอ้โหสลับกลับมาผมชอบคำหนึ่งพี่เตี้ยสะสมเขา พูดซึ่งมันตรงกับเวลาที่เราเตะบอลบอกไอ้นี่มันเล่นบอลได้แรดมากเนี่ย กาเบรียลตอนนี้เลยนะครับโอ้โหแกนี่สายแบบ ประตูแรกที่ได้อย่างเมื่อคืนนี้ก็ชัดแต่มาที่นี่เล่นเป็นธรรมชาติคือหน้าเป็นหน้าตัวเป้าก็จริงยิงได้หรือเปล่า นั่นมันอีกเรื่องนึงนะครับแต่วิธีการที่ทำให้เพื่อนฝูงเนี่ยเล่นสบายเนี่ย มันดีมาก แล้วคนหนึ่งปีนี้ทำงานหนักขึ้น ด้วยตำแหน่งการเป็นกัปตันทีมเล่นเกมรับมากขึ้น นะครับแต่ไม่ต้องเขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในในซีกหนึ่งก็คือซีกนี้ ซีกขวาแต่ถนัดซ้ายคือมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับลงต่ำเยอะกว่าเดิม ขึ้น สูงกว่าเดิมไหม บอกไม่ได้แต่โอเดการ์ดพาตัวเองเข้าไปอยู่ในแนวลึกมากขึ้นแล้วข้อหนึ่งก็คือสุดท้ายแล้วหลังจากที่มาถึงสามนัดเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเดการ์ดชอบไปป้วนเปี้ยนอยู่ในในกรอบมากยิ่งขึ้นมากกว่าที่ตัวเขาจะอยู่ข้างนอกซึ่งก่อนหน้านี้คาดว่าถูกสั่งให้รอเพื่อตะบันจากแถวแถวสองเสาไกล นะครับ ตอนนี้เนี่ยพาตัวเองเข้าไปในแนวลึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลายเป็นจุดสำคัญที่บอลที่มันกระเด้งออกมาแล้วมาเข้าทางเขาพอดี ลูกนั้นถือว่า หนึ่งมีโชคไหมมีแน่นอนครับแต่สองก็คือมันมาจากวิธีการนี่คืออาร์เซนอลในชั่วโมงนี้การเคลื่อนตัวข้างหน้าเนี่ยคือตัวเนี้ยมันทำให้การเล่นของหมุดเนี่ยมันมาได้หมดแล้วกาเบรียลครับนี่คือคนสำคัญมากวิธีการตรงนี้แหละที่ ที่ทำให้ฟุตบอลของของอาร์เตต้าดู ไหลลื่นและก็มันก็จะสอดคล้องกับ ข้อที่สามที่ผมบอกครับ ผมเอาสามข้อพอมาอาร์เซนอลนะครับข้อที่สามก็คือ ที่ที่ได้ดูที่ให้ได้เห็นเนี่ยนะครับก็คือการซื้อตัวนะครับการซื้อตัวการซื้อตัวในในปีนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข้อหนึ่งแต่ใกล้เคียงกัน แต่การได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพมากขึ้นครับ การได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่าง ซินเชนโก้นะครับมันชัดเลยครับซินเชนโก้กับ กาเบรียลเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยแบ็คทำได้ดีนะฮะคิรันเทียนี่แต่ว่าคิรันเทียนี่เนี่ย มักจะ เล่นได้ไม่สม่ำเสมอจะมีอาการบาดเจ็บนะครับสำหรับเทียนี่
เล่นสั้น เล่นสั้นไหล มาที่มาร์ติเนลลี่
แล้วพอเวลาลงไปเล่นจริงๆเขาเหมือนเขามีข้อจำกัดในการเล่นแต่นี่ซินเชนโก้มาแล้ว
เปิดโค้งมาทางเสาสองเล่นมาสุดไม่พ้นอาร์เซนอล
มันเหมือนกับ
ชาก้าตั้งให้กับทาง
ยกมาช่วยกันยกระดับทีมและแน่นอนการเล่นของกาเบรียลอย่างที่บอกครับว่ามันทำให้
ซาลิบาโอ้โห ยิงประตูได้ครับ
หลายคนเนี่ย
สามประตูต่อศูนย์ให้อาร์เซนอลทิ้งห่างออกไป
โอ้โห เล่นสบายขึ้นเยอะเลย
มีทีเด็ดด้วยนะครับในการเติมขึ้นมา
ในในแนวรุกนะครับเพราะว่า
เล่นเกมรุกครับวิลเลียมซาลิบา
วิธีการนะครับ ทำไมกาเบรียลถึงมาแล้วเล่นได้เลยนะครับก็คือ
ยิงสวน
วิธีแล้วก็วิถีการรู้จักกันนะครับของมิเกลอาร์เตต้ากับกาเบรียลเนี่ยมีมาก่อนแน่นอนครับมันมีมาก่อนแน่นอน
ใช่ แต่ นาทีแล้วยิงผิดฝั่งครับ แล้วยิงแบบ
นะแล้วก็
สวยมากครับลูกนี้
เป็นเป็นการซื้อตัวที่
ดูจังหวะที่ บีบครับ
ได้นักบอลได้สองนักบอล
คือไม่ให้มาติเนลลี่เข้าซ้ายแต่ดูครับเปิดขวาครับ
ที่อยู่ในทีมชุดใหญ่กับทีมที่ดีที่สุดในประเทศ
โค้งข้ามไป กรานิชาก้าเก็บได้นี่ไหลมานี่โอ้โห
อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามานะครับ มันกลายเป็นยกระดับแล้ว
ตั้งเท้ารอ
แล้วข้อหนึ่งก็คือตอนนี้
แล้ว ลูกนี้ดูนะครับจังหวะซ้ายเนี่ย
บูกาโยซาก้าเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เด้งดีดเท่าปีที่แล้ว
เสียบใต้คานเลยครับ
แต่โอเดการ์ดขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาอีก step หนึ่ง
ตัวล้มตามไปนะครับผมเห็นวิธีแล้วเทไว้ก่อน
ทีนี้ จะมีจุดไหนนะฮะว่าอาร์เซนอลนั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคตต่อไป ข้อหนึ่งที่สำคัญของอาร์เซนอลคือมิดฟิลด์ตรงกลางสองคนนะคือจุดที่ผมมองว่าเมื่อจะต้องเจอกับทีมที่เรียกว่าเป็นพวกขาใหญ่นะครับสายร็อกทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเป็นปัญหาของอาร์เตต้าด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรข้อหนึ่งก็คือคู่มิดฟิลด์ตรงกลาง นะฮะคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยนะครับอันนี้จะโดนทดสอบแล้วแล้วก็ซินเชนโก้คุณขึ้นไม่ได้แน่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ขึ้นได้ยากเพราะคุณจะต้องพะวงเกมรับมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือตำแหน่งเบนไวท์ ซาลีบารวมไปถึงกรรมการเยสเนี่ยสามคนผมว่าไม่ใช่เพราะว่าถ้าจะต้องเจอกับปีกที่มีความเร็ว แล้วทีมที่เล่นด้านข้างโดยมีวิงที่ดุเนี่ย ผมว่าเบนไวท์เอาไม่ได้เอาไม่อยู่นะครับแล้ว สุดท้ายแล้ว ถ้าเขาเลือกปรับทีมขึ้นมาเหมือนที่จำได้ไหมครับว่าอาร์เซนอลอยู่ๆเนี่ย เล่น back three อยู่ดีๆแล้วปรับมาเล่น line four นะครับที่ที่ที่ดูแล้วอาร์เตต้าพอโดนเข้าไปหมัดสองหมัดแล้วล่วงเนี่ย ก็รีบทีนี้ต้องดูครับว่าว่าตัวเขาเนี่ย ใช้ประโยชน์จากประสบการณ์นี้เป็นอย่างไรนะครับทีนี้ถ้าเจอทีมพวกนี้นะครับว่าจะเป็นแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงซินเชนโก้คุณจะเล่นเกมรุก ไม่ได้มากเท่าที่ควรละ และข้างบนเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะครับก็คือรอจังหวะโต้แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้ครองบอลเหมือนอย่างที่เคยช่องว่างนะครับแกปตรงนี้มันจะเกิดแล้วสามคนแรกนี่เล่นเกมรับไม่ได้ คือลงมาเล่นเนี่ยลงมาวิ่งได้เฉยๆนะครับแต่เล่นเกมรับเลยเล่นไม่เป็น หลายคนเป็นนะฮะก็คือลงมาเล่นกองไอ้พวกตัวรุกทั้งหลายเล่นเกมรับเป็น นะฮะแต่ทั้งสามคนเนี่ยรุกเป็นอย่างเดียวในตอนนี้เพราะฉะนั้นก็จะเหลือตรงนี้แหละเพราะโอเดการ์ดเองเชื่อว่าเขาต้องถูกปักขึ้นไปข้างบนเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ให้เล่นลงมาแล้วก็โอเดการ์ดลงมาแบบนี้ให้ปาเตอยู่ตรงนี้ให้ชาก้าช่วยกันรับ มันก็จะเป็นเจ็ดคน ทีนี้เจ็ดคนมันแน่น มันแน่นแน่นอนครับแต่ในเรื่องของความคล่องตัวนี่คือคำถามที่อาร์เซนอลจะสู้ต่อในฤดูกาลนี้แต่ว่ามันดีแน่นอนครับกับการออกสตาร์ทแล้วชนะสามนัดติดนะครับมันมันใจฟูครับมันใจฟูนี่คืออาร์เซนอลในสามเกมแรกนะครับถือว่าออกสตาร์ทปีนี้ทำให้เดอะกันเนอร์ happy เลยแล้วว่านี่คือชัยชนะสามนัดแรกของฤดูกาลครั้งแรกตั้งแต่สองพันสี่ สองพันสี่นู่นเลยนะครับโอ้เวนเกอร์เนี่ยยังด่ากับเซอร์เล็กอยู่เลย <laughs> ในชั่วโมงนั้นเป็นการดูบอลที่โอ้มันคลาสสิกจริงๆนะครับนี่คืออาร์เซนอลอย่างที่หลายคนขอมาครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี